โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโอ้ยบักเอฟเลยครับ โดนของใหญ่อีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง คืนนี้สิพาพี่น้องมายามหนู เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่ใส่บ่วงไว้สองอันครับดักมันขึ้นไม้นี่ มีปัญหาอยู่ มันกัด อุ้ยน่าสิโดนครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ หงายท้องปังงัง อันนี้สูตรพิเศษครับ สูตรนี้ ใส่โฟมครับ เป็นเหยื่อล่อครับ โอ้ยตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง พูดนะ แสดงว่าบ่แม่นโตมือขึ้นโตมือขึ้นมันเอาบวงผมไป เดี๋ยวจัดการก่อน กลับคือจะเบี้ยวๆครับ เชือกตึงๆครับพี่น้อง มีการดึง มีการดึงซียูบ่ อ้าวเรียบร้อยครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว นี่ไงโอ้โหหมดหลายโพดครับ อันนี้เหยื่อโฟมครับ ใส่โฟมล่อครับ เดี๋ยวไปต้อยครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโอ้ยบักเอฟเลยครับ โดนของใหญ่อีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ยหมายนี่กันเรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่ไงอยู่ครับคุณนะ อันนี้เหยื่อข้าวโพดครับ เรียบร้อย อืม นี่เป็นรุ่นบิ๊กไซส์ครับ จัดก่อน เอา เชือกตึงๆครับ สงสัยสิโดนละมั้ง อ้าว โดนแล้วครับ โอ้ยหนูท้องขาวมั้งเนี่ย จัดการก่อน เก็บ น่าจะเป็นหนูท้องขาว นั่นไง ว่าแล้ว สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ชายสไตล์บ้านทุ่งทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคน สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้มาเก็บบ่วง นะครับ เป็นปลากระถิน เมื่อคืนเช้ามากกับบ่หมานปานใดหรอกครับ เพราะว่าลมแห้งโพดครับ นี่ลมแห้ง เช้าได้หนูท้องขาวตัวหนึ่ง อ่าเมื่อคืน ได้สี่ตัว ครับ นี่ลมมันแห้งโพด หนูบ่ค่อยออกแล้ว ก็เลยบ่ได้ สำหรับเช้านี้กับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ